สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะทุกคนนะฟาร์มนะครับ auto นะครับ หรือว่าระบบปลูกผักอัตโนมัตินะครับ วงจรใหม่เนาะซึ่งเราได้ ทำการทดลองและศึกษามาอย่างดีแล้วนะครับทุกคนครับเออฟาร์มที่ใช้งานและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะทุกคนนะเออไม่มีการลัดวงจรไม่มีการหน่วงนะครับ คือระบบที่เราเอาปืนวางแนวนอนแบบนี้นะทุกคนเออเอาปืนวางแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวเป้านะทุกคนนะเป็นตัวเคลื่อนไหวครับเออเอามารับลูกกระสุนนะครับ เพื่อปลูกลงไปด้านล่างนะทุกคนนะเออใช้เป้าวิ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยหนึ่งก็จะสามารถใช้เซ็นเซอร์นะทุกคนนะวางแนวตรงนะครับ ใช้ตรวจจับตัวของข้าวโพดนะครับ เพื่อจะเช็คว่าเออมันปลูกข้าวโพดแล้วค่อยขยับนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าการใช้ delay ในการหน่วงเวลานะทุกคนนะไม่ว่าเครื่องโทรศัพท์นะครับจะ แรงหรือว่าเครื่องไม่แรงนะทุกคนนะ วงจรแบบนี้จะทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับ โดยที่ไม่มีความผิดพลาดนะ แต่ว่าจะมีข้อเสียคือพอวางปืนในแนวนอนนะครับ ระยะการยิงของปืนต้องไม่เกิน สิบห้า นะทุกคนนะเออเพราะฉะนั้นแปลงที่ดีที่สุดที่เราสามารถวางได้ก็คือ เป็นแปลงที่มีความยาวนะครับ อ่าสิบสามนะครับสิบสามแปลงแบบนี้เนาะเออ กว้างสุดก็จะเป็นแปดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยาวออกไปข้างหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถทำออกไปด้านข้างได้นะครับ ทุกคนครับโดยที่ตัวเครื่องยิงเมล็ดตัวเนี้ยเราสามารถทำให้มันวิ่งได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นแปลงกว้างแปดนะครับ ยาวเข้าไปสิบสามนะครับ ทุกคนครับแต่ว่าเราทำวงจร แยกออกมานะครับ เรียงออกไปด้านข้างแบบนี้นะทุกคนนะ ซึ่งตัวเครื่อง ยิงเมล็ดของเรานะครับ ตัวนี้นะเออถ้าเราทำอ่าเครื่องพ่นเมล็ดลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อมาเติมเมล็ดของมันนะทุกคนนะเราก็สามารถทำให้มันวิ่งออกไป ในแนวขวางได้นะครับ เพื่อให้มันไป อ่าปลูกทีละแปลงทีละแปลงได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยตัวปืนสามารถแบบเคลื่อนที่ไปปลูกด้านข้างได้ทีละแปลงทีละแปลงนะครับ โดยที่ตัวของ เป้ายิงนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามารับนะครับ ทีละอันทีละอันแบบนี้เนาะเราก็จะปลูกเข้าไปเป็นแปลงแบบนี้ได้นะครับ เออเราก็สามารถทำเป็นโรงงานนะครับ ปลูกผักขนาดใหญ่ได้นะครับ แบบนี้เนาะ แต่ว่าเราสังเกตว่าเออมันวงจรมันก็จะเยอะนะครับ มันก็จะมีวงจรเยอะโดยเฉพาะวงจรล่อเป้าแต่ละตัวนะครับ เออที่มันจะต้องวิ่งมารับเป้า ในแต่ละห้องนะทุกคนนะ พี่ก็รู้สึกว่าเอออย่างนี้มันก็ยังเปลืองของไปนะครับ ยังเปลืองของแล้วก็ฟาร์มเรามันก็ดูขนาดใหญ่นะครับ ทุกคนเออดูใหญ่เกินความจำเป็นเกินไปนะครับ เพราะมันจะต้องมีแบบจุดซ่อนวงจรแบบเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยเห็นไหมสามช่องสามบล็อกอย่างนี้ครับ อยู่ระหว่างขั้นกลางระหว่างแต่ละฟาร์มเนาะ พี่ก็เลยมีความคิดนะครับทุกคนครับว่าจริงๆแล้วตัวล่อเป้าเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำแยกแต่ละห้องนะทุกคนนะเออเราสามารถ ทำรวมกันได้นะครับเออใช้ตัวเป้าอันเดียวนะสำหรับแปลงขนาดใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีฟาร์มนะครับที่เป็นฟาร์มขนาดแปดคูณสิบสามนะครับเรียงกันอยู่ห้าฟาร์มแบบนี้ได้เลยนะเออโดยที่เราใช้เป้าใหญ่เป้าเดียวเลยครับ วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ได้เลยนะ ส่วนปืนนะครับทุกคนครับปืนเราก็จะวาง อ่าปกติเราจะวางตรงกันใช่ไหมเออนี่พี่ก็จะวางเยื้องกันนิดนึงนะครับวางเยื้องกันนิดนึงแบบนี้นะทุกคนนะเพื่อที่พี่จะได้วางตัวของ hopper นะครับให้มันมาเรียงกันใกล้ๆกันแบบนี้ครับเออสองอันแบบนี้เลยนะอยู่ในแนวแบบใกล้ๆกันครับทำให้ตัวเครื่องเติมเมล็ดเราก็จะแบบชิดกันแบบนี้ได้นะครับมันก็จะไม่กินที่เนาะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องพ่นเมล็ดของเรามีขนาดเล็กที่สุดนะครับโดยที่ข้างบนนะทุกคนนะเราจะต้องมีแกนไม้นะครับทุกคนครับวางเชื่อมกันมาแบบนี้นะ เออเพราะว่าพอเราวางเยื้องกันครับตัววงจรก็มันจะไม่ชิดติดกันกับปืนใช่ไหมเออถ้าเราไม่ต่อบล็อกนะครับเข้ามาเชื่อมเข้ามาหาตัวชุดข้างหน้าแบบนี้นะครับเวลา เลื่อนแม่เหล็กไปมันจะแยกกันทุกคนทำให้ตัวข้างบนมันไม่ตามไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องวางบล็อกนะครับเข้ามาเชื่อมสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องวางแบบ ยาวทึบแบบนี้นะครับแต่ว่าพี่วางยาวทึบแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับเราก็จะมีแท่งแม่เหล็กนะครับเอาไฟใส่เพื่อความสวยงามอะไรของเราก็ว่าไปนะครับ โดยที่จะมี hopper นะครับเออหรือว่ากรวยดูดเนี่ยมารับนะครับเมล็ดจากเครื่องเติมด้านบนนะทุกคนนะเครื่องเติมด้านบนเราก็จะวางเป็นชุดแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวท่อออกมาเฉลี่ยเมล็ดนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีวงจรนะครับใช้เช็คนะทุกคนนะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับใช้เช็คว่า นะครับเครื่องพ่นเมล็ดของเราเครื่องปลูกผักเนี่ยมันมาจอดในตำแหน่งที่สำหรับเติมเมล็ดแล้วหรือยังนะครับเออโดยที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้รับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอเสาตัวเนี้ย มันก็จะใช้เช็คกับเซ็นเซอร์แต่ละจุดด้วยนะครับว่าตอนเนี้ยตัวเครื่องปลูกนะครับมันไปจอดอยู่ที่แปลงผักหมายเลขเท่าไหร่นะครับเออถ้าสมมติมาจอดอยู่ที่แปลงผักหมายเลขหนึ่งนะครับมันก็จะทำงานตรงนี้นะทุกคนนะเออเสร็จแล้วพอมันทำเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งนะครับตัวเครื่องจอดนะครับให้มันเคลื่อนที่ต่อต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคนนะโดยที่เราก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเช็คนะครับใช้เช็คว่าแต่ละแปลงนะทุกคนนะแล้วก็ จะมีเซ็นเซอร์นะครับใช้เช็คตัวของเครื่องยิงเมล็ดด้วยนะครับตัวนี้นะทุกคนนะว่าเครื่องยิงเมล็ดนั้น อยู่ในแถวเดียวกันนะครับก็คืออยู่ในแปลงเดียวกันกับตัวของเป้าหรือยังนะครับเราจะใช้ AND gate นะทุกคนนะเออเพื่อใช้เช็คนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับใช้ตรวจ ต้นข้าวโพดเนาะว่าปลูกไปแล้วนะครับพอปลูกไปแล้วก็เช็คด้วยนะครับว่า ตัวเครื่องพ่นนั้นอยู่ในแนวเดียวกันกับเรานะครับมันก็จะส่งสัญญาณไปให้ ตัวของแท่งแม่เหล็กนะครับ ตัวเป้าเนี่ยค่อยๆขยับไปนั่นเองนะทุกคนนะเราก็จะวางแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเราสามารถวางตัวเนี้ยเออเป็นตัวไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับหรือว่าขยับตัว AND gate นะครับทุกคนครับจริงๆวงจรที่ถูกต้องอ่ะ มันควรจะวางแบบนี้เนาะนี่พี่จะวางให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วตัวของเซนเซอร์อ่ะ มันก็ควรจะขยับเข้ามาชิดข้างในนะครับเออแล้วก็มีตัวของสายไฟแบบนี้นะครับมาวางต่อเข้าไปเข้าหาตัวของ AND gate แบบนี้นะครับเออเซนเซอร์มันก็จะชิดเข้ามาข้างในได้นะครับ แต่ว่าพอใช้งานจริงอ่ะปรากฏว่ามัน bug ครับทุกคนครับเออมัน bug ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันใช้เซนเซอร์สองตัวแล้วต่อกับไอ้นี่เหมือนกันแบบเนี้ยเออหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับมันรวนอ่ะมันทำให้ตัวของ AND gate มันทำงานรวนครับอยู่ดีๆตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ปลูกผักใช่ไหมมันไม่ได้รับสัญญาณไฟเข้ามาครับเซนเซอร์มันตรวจไม่เจอต้นข้าวโพดนะครับแต่ว่า เวลามันเช็คตัวนี้นะครับมันเห็นเครื่องยิงเมล็ดมาแล้วอ่ะเออมันส่งสัญญาณมาครับแล้วตัวนี้มันติดไฟเองเออพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันติดไฟเองนะครับมันมันมันติดไฟเองแบบแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถวางอย่างนี้ได้ครับเออแต่ว่าพอเรามาวางชิดอย่างเงี้ย ปรากฏว่าตัวของ AND gate มันทำงานได้ถูกต้องนะครับทุกคนครับโดยที่พี่เอาตรงเนี้ยพี่เอาก้อนหินวางนะเพราะว่าตัวของเซนเซอร์เนี่ย มันทำงานได้เหมือนระบบเก่านะครับเออเพราะว่ามันสามารถจ่ายไฟให้กับบล็อกเต็มแบบนี้ได้นะครับเพื่อบล็อกเต็มจะจ่ายไฟออกไปรอบๆได้นะครับ เออพอมันไม่ใช่ตัววงจรเหมือนกันครับตัวนี้เป็นตัว beamer ใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นตัวบล็อกหินครับเออมันปรากฏว่า ตัวเซนเซอร์เนี่ยมันกลับทำงานได้ถูกต้องนะครับเออมันกลับทำงานได้ถูกต้องมันไม่ bug นะครับเราก็เลยจะใช้วางเป็นแบบนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเซนเซอร์มันก็จะแหลมออกมาข้างหน้าช่องหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่ามัน bug นะครับเออเพราะฉะนั้นตัววงจรไฟฟ้าเนี่ย มันยังมี bug อยู่นะไอตัว beamer เนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ bug นะครับแต่ว่าเราเคยเจอหลายทีละกับแท่งแม่เหล็กเนี่ย มันติดไฟเองแบบงงๆอ่ะไอตัว beamer อ่ะเออเวลามีการจ่ายกระแสไฟมารอบๆใกล้ๆอ่ะแล้วแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่ไปอ่ะตัว beamer มันชอบติดไฟเองแบบ แปลกแบบแปลกประหลาดนะครับเออเราก็เลยใช้เป็นแบบระบบวงจรทำแบบเก่าแบบนี้ยังจะ work กว่านะทุกคนนะ แล้วพี่ก็ออกแบบนะครับซ่อนวงจรไว้ให้ทุกคนแล้วนะเออเราก็สามารถซ่อนวงจรไว้ได้นะครับวงจรมันจะไม่เยอะเหมือนกับตัวของแปลงแยกนะครับเออเพราะเราใช้ตัว ตัวเป้าอ่ะวิ่งนะครับ ตัวเป้าวิ่งแค่ชิ้นเดียวเป็นชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เช็คในแต่ละห้องเท่านั้นเองครับ มันก็จะมีแค่วงจรเซ็นเซอร์ ตรงเนี้ยแค่นี้เองนะครับ เออจากของเดิมที่มันจะต้องมีวงจร แม่เหล็กนะครับ วางเรียงเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าพอเราทำอย่างเงี้ยเราประหยัดของไปได้เยอะนะครับ ประหยัดของในการทำวงจรไปได้เยอะนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ใช้ก็ เล็กลงด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยด้านหลังนะครับก็จะเป็นวงจรแท่งแม่เหล็กนะครับ ในการควบคุมปืนก็ธรรมดาเนาะ ใครอยากดูรายละเอียดนะครับ ในการวางวงจรเนี่ยสามารถไปดูในคลิปเก่าได้นะครับ เพราะว่าวงจรวางเหมือนเดิมนะทุกคนวงจรวางเหมือนเดิม เรามาทดสอบการใช้งานนะครับ เออพี่ก็เปิดน้ำก่อนนะครับ พี่เปิดน้ำก่อน แล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับ เออใช้เรียกนะครับ ตัวของเป้าวิ่งให้มาประจำที่อยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเติมเมล็ดก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเติมเมล็ดก่อน พี่ก็จะเอาเมล็ดนะครับข้าวโพดนะครับสี่กองนะครับ ทุกคนครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวของแตงกวาสองกองนะครับ แล้วก็ตัวของ มันเทศสองกองนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่า เราปลูกอย่างละครึ่งนะทุกคนนะ เออ เราเราปลูก ข้าวโพด สี่แถวนะครับ แล้วก็ปลูกมันเทศสองแถว แตงกวาสองแถวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมนะครับ ทุกคนครับ เติมเข้าไปนะ กล่องแรกจะเป็นกล่องที่พี่เอาใส่ข้าวโพดนะครับ เสร็จแล้วกล่องที่สองพี่ก็จะใส่แตงกวานะครับ และกล่องที่สามพี่ก็จะใส่มันเทศแบบนี้นะครับ สังเกตว่า ตัวของเมล็ดนะครับ ก็จะถูกลำเลียงนะครับลำเลียงขึ้นมาแล้วก็ นำมาเฉลี่ยนะครับ เข้าไปที่ปืนกลแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่เห็นไหมปืนกลก็จะติดไฟนะครับ ติดไฟติดไฟแยกกันนะครับ เราวางท่อให้มันเฉลี่ยนะทุกคนนะเราไม่ได้วางท่อแบบตรงเข้ามาทีเดียวนะครับ ไม่งั้น เมล็ดมันจะไปคาอยู่ ท่อบริเวณแรกๆนะครับเราวางให้มันเฉลี่ยดีๆทุกคนนะมันแยกไปทั่วๆนะครับ แยกไปทั่วๆกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เรียก ตัวของ เครื่องปลูกเมล็ดนะครับ ซึ่งเวลามันปลูกเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ไปสุดนะครับ เออแล้วก็ทำการเรียกมันกลับมานะครับ มันก็จะวิ่งกลับมาเองนะครับ พอเครื่องปลูกเมล็ดนะครับ เข้ามาสู่ประจำที่นะครับ ทุกคนครับ นี่เราก็มีเซ็นเซอร์เช็คแล้วใช่ไหมเออตัวเครื่อง เติมเมล็ดนะครับ ก็จะทำงานนะครับ สังเกตว่า มันจะเฉลี่ยนะทุกคนนะเอ่อเมล็ดลงไปในที่ hopper ข้างล่างนะครับ โดยที่ มันจะยิงไม่ซ้ำรูเลยนะทุกคนนะสังเกตนะครับ เออมันจะเติมไม่ซ้ำรูเลยนะครับ นี่ก็คือการวางท่อเรามันเฉลี่ยไว้ได้อย่างดีแล้วนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น ทุก ทุกปืนกลนะครับจะได้รับเมล็ดเท่ากันหมด นะครับ อ่าเสร็จแล้วเรามาดูนะครับการทำงานนะทุกคนนะพี่ก็จะปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวปลดล็อกนะครับเพื่อให้ตัวของเครื่องปลูกผักนะครับสามารถเคลื่อนที่ไปได้นั่นเองนะทุกคนนะแล้วปุ่มเริ่มก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ปืนกลก็จะเดินทางมานะครับแล้วก็เริ่มปลูกผักนะครับทุกคนครับเห็นไหม แล้วก็ตัวเป้าจะเคลื่อนที่ทั้งหมดเลยนะเออเป็นเป้าใหญ่เลยนะครับเป็นเป้าใหญ่เลย ก็จะมีความ อ่า มันเคลื่อนที่ไปทีละช่องเนี้ยมันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับเออตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันจะแหลกมากกว่านี้นะเออแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับแน่นอนว่ามันก็คงจะกินแรมอยู่บ้างนะครับอ่าพอมันเคลื่อนที่ไปสุดนะครับเห็นไหม ตัวปืนเราก็จะเคลื่อนที่ไปสู่แปลงต่อไปครับแล้วเป้าเองก็จะเคลื่อนที่มาข้างหน้านะครับอัตโนมัตินะครับแบบนี้ทุกคนนะแล้วมันก็จะเริ่มทำงานต่อนะครับในการปลูกแปลงต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมทุกคนเออมันก็จะทำงานได้อย่างดีนะทำงานได้อย่างดีนะครับ พี่ก็จะให้ทุกคนดูการทำงานมันไปแบบจนจบเลยนะว่าห้าแปลงนะครับมันทำงานได้ดีขนาดไหนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับพอปลูกเสร็จนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปแปลงถัดไปเองอัตโนมัตินะครับแล้วตัวเป้าก็วิ่งเข้ามารับนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ แบบนี้พี่แจกนะทุกคนนะเออแบบนี้พี่แจก สำหรับใครที่อยากจะโหลดไปแล้วก็เอาไปชำแหละดูนะครับมาดูวงจรด้วยตาตัวเองนะครับว่าวางอะไรยังไงนะครับสามารถโหลดไปได้นะครับ ไอ ดี พี่ เก้าเก้าสาม เก้าสามหกสี่ห้า นะครับเพื่อนเต็มแล้วสามารถกดติดตามได้นะครับเออสามารถกดเข้ามาโหลดแมปกันได้นะครับ เก้าเก้าสาม เก้าสามหกสี่ห้า นะเออเข้ามาดูกันได้นะครับ เนี่ยนะทุกคนนะแมปนี้นะครับ เป็นไงมันก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะครับทุกคน พอถึงแปลงสุดท้ายนะครับทุกคนครับตัวเป้ายิงมันก็จะเข้าไป เก็บอยู่ด้านหลังสุดนะครับเออมันก็จะไปเก็บอยู่ด้านหลังสุดละเออส่วนตัวปืนยิงนะครับก็จะไปเก็บในห้องเก็บอันเนี้ยก็จะเป็นตัวบอกว่า อ่าปืนทำงานเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเออแปลงปลูกผักได้ปลูกครบหมดแล้วนะครับเป้ายิงก็จะไปอยู่ข้างหลังนะครับไม่มาบังแสงแดดอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเออ นี่ก็เป็นฟาร์มปลูกผักขนาดใหญ่อัตโนมัตินะครับที่เราออกแบบไว้ให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนนะ การวางวงจรนะครับถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ย ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ดูหลายๆรอบนะครับ ก็จะเข้าใจวิธีการวางวงจรเนาะเอ่อส่วน map อันนี้นะครับนี่พี่ถือว่าเป็นฟาร์มที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่พี่ทำมาแล้วนะเออพี่จะไม่ทำอ่าฟาร์มอัตโนมัติแล้วนะครับ อันเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวที่ประหยัดวงจรมากที่สุดนะครับทำงานได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับเออไม่บั๊กไม่หน่วงนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดกันไปดูได้นะทุกคนนะเก้าเก้าสามเก้าสามหกสี่ห้านะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า